สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กับ topic ที่ว่าใครกำลังจะมาบอกรักคุณค่ะ กติกามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ The High Priestess นะคะ Princess of Cup นะคะ Princess of Swords แล้วก็ The Sun ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขาคนนั้นมีโอกาสเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ชาวราศีสิงห์เกิดขึ้นได้ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่สวยงามนะคะ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วจะมี passion มีความรักความละมุนให้กับกันเนาะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะยังเป็นอะไรที่ยังเป็นเด็กๆ หรือทะเลาะกันได้นะคะ อาจจะมีอายุที่น้อยกว่าคุณนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะคะ มีโอกาสปรับจูนเข้าหาการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดี มีความชัดเจนให้กันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 พัฒนาเป็นแฟนได้นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่ The Hierophant ค่ะ King of Pentacles Queen of Wands และใบสุดท้ายนะคะเป็น Ten of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขาคนนั้นมีโอกาสเป็นคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงการเป็นครอบครัวกันได้ค่ะ เขาคนนั้นเนี่ยเวลาเราเจอกันเนี่ยเขาอาจจะมีอายุที่มากกว่า หรือว่าเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดีมากๆ อยู่กับเขาเราจะรู้สึกถึงความมั่นคง อยู่กับเขาเราจะทำให้เรามี passion จุดไฟให้กับตัวเรานะคะทำให้เรามี passion มีแรงมีกำลังที่จะทำอะไรต่างๆ เกิดขึ้นได้ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงาน มีครอบครัวมีลูกได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่ Four of Pentacle ค่ะ Nine of Pentacle Two of Swords แล้วก็ตัวของ Queen of Pentacle ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขาคนนั้นมีโอกาสเป็นคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ น่าจะเป็นคนที่แอบชอบนะคะ อาจจะรักแต่ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ อาจจะเป็นคนที่มองคุณว่าคุณเป็นคนที่ โสดสวยรวยมากทำให้เขาไม่กล้านะคะ แต่ว่า Queen of Pentacle ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าเขาต้องการเห็นคุณอะเห็นคุณเป็นคนที่มีคุณค่าแล้วต้องการบอกรักคุณค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 แต่ก็แล้วแต่คุณพิจารณานะคะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ในทุกช่องทาง แล้วก็ยังไงก็ ติดตามกันด้วยนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ